จริงหรือจ้อจี้หนุ่มแจงดราม่าทำแฟนสาวแม่ยายท้องพร้อมกันลั่นเรื่องท้องแค่คอนเทนต์แต่คบกัน3คนผัวเมียจริงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เรียกได้ว่าถูกวิจารณ์หนักไม่น้อยค่ะสำหรับนิกยัดดี้ยูทูบเบอร์หนุ่มที่มีผู้ติดตามมากกว่า3ล้านคนหลังเขาออกมาโพสต์คลิปข่าวดีว่าเจทีนแฟนสาวดาวโอลิแฟนส์วัย 22 ปีและดานี่สวิงคุณแม่ของเธอวัย 44 ปีต่างตั้งครรภ์ลูกของเขาคลิปครั้งนี้ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นล่าสุดนิกได้ออกมายอมรับว่าเรื่องตั้งครรภ์เป็นเพียงแค่คอนเทนต์แต่เรื่องความสัมพันธ์พวกเขาทั้ง3คนนั้นเป็นเรื่องจริงนิกเปิดเผยว่าพวกเขามีความสัมพันธ์แบบ3คนมาเป็นเวลา2ปีแล้วโดยนิกคบหากับเจคก่อนจากนั้นทั้งคู่หันไปขอคำแนะนำจากดานี่ที่เป็นไลฟ์โค้ชเนื่องจากพวกเขาเจอปัญหาในความสัมพันธ์ดานี่ได้แนะนำให้พวกเขาลองนำผู้หญิงอีกคนเข้ามาในความสัมพันธ์นิกจึงเสนอว่าผู้หญิงคนนั้นควรจะเป็นดานี่และที่น่าแปลกใจคือเจคก็เห็นด้วยมันเป็นแค่คอนเทนต์แต่พวกเธอเป็นแม่ลูกกันจริงๆและความสัมพันธ์ของเราก็จริงเพียงแต่ไม่ได้ตั้งท้องอย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ แม้ว่านิกจะออกมายอมรับเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ปลอมแต่หลายคนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์การกระทำของนิกว่าโลกนี้มันป่วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่มีอะไรน่าอวดทั้งหมดนี้น่ารังเกียจคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนเราเลือกทำอะไรก็ได้เพื่อเรียกร้องความสนใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ